มาครับช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น ฮอนด้า Civic นะครับ นางฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาก็คือโรคประจำตัวก็คือโรคฟันผุนะครับ เป็นทุกคันเกิน เจ็ด ปี สิบ ปีนะครับ ลูกค้าพึงระวังไว้ขับไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฟันจะสึกนะครับ บิดนะครับทำให้ฟันข้างในเนี่ย อ่าไม่หลบนะครับ ก็ทำให้บิดคอไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ช่างกุญแจชินก็เข้ามาแก้ไขให้โดยการนะครับ ถอดรหัสฟันทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ขึ้นดอกใหม่นะครับ ด้วยเครื่องออโต้นะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ มาตรฐานโลกเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทดสอบก่อนส่งมาให้ลูกค้านะครับเอาลูกพี่ถ่ายให้หน่อย อ่าให้เจ้าของรถเลยนะครับอ่าส่องให้ผมเห็นด้วยนะครับ บิดนี่นะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับ บิดไม่ไปนะครับ ติดนะครับเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เลื่อนปื๊ดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมยาวๆนะครับ เพราะเราเปลี่ยนรหัสแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินแก้ไขงานกุญแจนะครับ หายเพิ่มนะครับ ได้หมดนะครับลืมกุญแจครับ ขอบคุณครับ